สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอ่อคุยกันเรื่องแนวทางการประเมินสถานศึกษา ที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางสำหรับโรงเรียนสพพระนอง ที่อยากจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอกสารนี้เหมือนเป็น guideline เลยเนอะว่าวันประเมินจริงๆเนี่ยต้องเตรียมอะไรต้องเจออะไรบ้าง
ใช่ครับ เป็นกระบวนการที่เขาเออมองลึกลงไปเลยนะ ว่าโรงเรียนเนี่ยได้เอาหลักปรัชญาหรือที่เรียกย่อๆว่า ปสพพเนี่ยไปปรับใช้อย่างไรบ้าง ไม่ใช่แค่ดูตามเอกสารนะครับ แต่ดูในการบริหารจัดการจริง ๆ การเรียนการสอน กิจกรรมนักเรียน คือเป้าหมายคือดูว่ามันกลายเป็นวิถีชีวิตของโรงเรียนหรือยัง
อืม น่าสนใจตรงคำว่าวิถีชีวิตเนี่ยแหละค่ะ ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่ทำตามเกณฑ์ เฉยๆ งั้นเรามาลองอาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ ว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้างเริ่มจากสถานที่กับคนก่อนเลยไหมคะ
ได้ครับ ถ้าเรื่องสถานที่เนี่ย วันประเมินโรงเรียนก็ต้องเตรียมห้องประชุมนะครับสำหรับการนำเสนอการสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็ต้องมีศูนย์รวมข้อมูล พวกเอกสารหลักฐานที่ให้กรรมการเขาตรวจสอบได้สะดวกสะดวกหน่อย และจุดสำคัญเลยที่จะสะท้อนการปฏิบัติจริงก็คือ ฐานการเรียนรู้ที่มีชีวิตชีวา
ฐานการเรียนรู้ที่มีชีวิตชีวา ชื่อน่าสนใจจังค่ะ มันเป็นยังไงคะพอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะแบบว่า
ก็คือเป็นพื้นที่ที่นักเรียนได้ลงมือทำจริงๆอะครับ ได้เรียนรู้จริง อย่างเช่นอาจจะเป็นแปลงเกษตรปลอดสารพิษ ที่นักเรียนดูแลเองตั้งแต่ปลูกจนเก็บเกี่ยว หรืออาจจะเป็นโครงการจัดการขยะรีไซเคิลในโรงเรียนที่มันเห็นผลจริง ๆ มีการบันทึกข้อมูล มีการแก้ปัญหา ไม่ใช่แค่เอ่อตั้งโชว์สวยๆครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นให้เห็นว่าเด็กได้ทำจริง เรียนรู้จากตรงนั้นจริง ๆ แล้วคนที่ต้องมาเกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลในวันนั้นล่ะคะ มีใครบ้างดูท่าทางจะเยอะนะคะเนี่ย
เยอะจริงครับ อันนี้สะท้อนเลยว่าเขาอยากเห็นการมีส่วนร่วมรอบด้านจริง ๆ ก็มีตั้งแต่ผู้บริหารโรงเรียน ครูแกนนำ นักเรียนแกนนำอันนี้หลักๆ เลย
ค่ะ
แล้วก็มีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้แทนจากเขตพื้นที่ที่เป็นต้นสังกัด ภาคีเครือข่ายที่มาช่วยโรงเรียนพัฒนา เช่นอบต หรือรพสต อะไรแบบนี้ครับ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะครับ มาให้ข้อมูล แล้วก็บางทีก็ชวนโรงเรียนเครือข่าย มาจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยนะ
โห ครบวงจรมาก ๆ เลยค่ะ แสดงว่าเขาต้องการภาพจากทุกมุมจริง ๆ นะคะเนี่ย
ใช่ครับ ให้เห็นว่าโรงเรียนไม่ได้ทำอยู่คนเดียว มีคนสนับสนุน มีเครือข่ายช่วยกัน
แล้วกำหนดการในวันนั้นล่ะคะ พอจะมีตัวอย่างไหมคะว่า เช้าจรดเย็นเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหม
มีครับ ในเอกสารเขามีตารางเวลาตัวอย่างให้เลย ก็เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะ กรรมการมาถึง เขาจะยังไม่เข้าห้องประชุมทันที แต่จะเดินสังเกตการรอบๆโรงเรียนก่อน ดูบริบททั่วไป กิจกรรมหน้าเสาธง บรรยากาศรวมๆเป็นยังไง
อ๋อ คือดูภาพรวมก่อน
ใช่ครับ แล้วจากนั้นค่อยเข้าห้องประชุม ก็มีพิธีเปิดนิดหน่อย แล้วก็ช่วงสำคัญคือ โรงเรียนนำเสนอผลงาน ซึ่งที่น่าสนใจคือ เขาจำกัดเวลาด้วยนะ เป็นวิดีทัศน์ไม่เกิน สิบห้า นาที
หาแค่ สิบห้า นาทีเองเหรอคะ แสดงว่าต้องคัดมาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะคะเนี่ยกระชับมากๆ
ใช่ครับ ต้องสรุปประเด็นสำคัญจริง ๆ แล้วหลังจากนำเสนอก็จะเป็นช่วงของการสัมภาษณ์กลุ่มต่างๆ ครับ อันนี้แหละที่ทำให้เห็นความเชื่อมโยงของการนำปสวปไปใช้
การสัมภาษณ์หลาย ๆ กลุ่มแบบนี้เขาต้องการอะไรเป็นพิเศษคะทำไมไม่สัมภาษณ์แค่ผอกับครูก็พอแล้วคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คือเป้าหมายหลักๆ เลยเนี่ย คือการตรวจสอบข้อมูลจากหลาย ๆ มุม หรือที่เรียกว่า triangulation นะครับ คือดูว่าสิ่งที่ผู้บริหารพูดเรื่องวิสัยทัศน์การพัฒนาหลักสูตรเนี่ย มันตรงกับสิ่งที่ครูเอาไปทำจริงในห้องเรียนไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วนักเรียนล่ะ เขาเข้าใจเขาได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า แล้วก็พวกกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายต่างๆ เนี่ย เขารับรู้เขาสนับสนุน มีส่วนร่วมจริงแค่ไหน มันทำให้ภาพที่ได้มันรอบด้าน แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นเยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการยืนยันข้อมูลซึ่งกันและกันนั่นเอง แล้วในส่วนของน้องๆนักเรียนล่ะคะ เขาจะถามเจาะลึกเรื่องอะไรบ้างคะ
สำหรับกลุ่มนักเรียนแกนนำนะครับ เขาจะเน้นถามเรื่องการถอดบทเรียนจากกิจกรรม หรือโครงงานที่น้องๆทำว่าได้เรียนรู้อะไรตามหลักปสพพบ้าง คือใช้กรอบ สอง สาม สี่ สาม สี่ ที่เขาพูดถึงกันนะครับ
สอง สาม สี่ สาม สี่ เออมันคืออะไรนะคะ พอจะขยายความนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็คือ สอง เงื่อนไข คือความรู้กับคุณธรรม สาม หลักการก็คือพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว และ สี่ มิติก็คือความสมดุลด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม เขาก็จะดูว่าน้องๆ เนี่ยเข้าใจหลักพวกนี้ไหม แล้วเชื่อมโยงกับสิ่งที่ตัวเองทำได้หรือเปล่า แล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง ส่งผลต่อจิตสำนึกพลเมืองดีของเขายังไง
อธิบายชัดเจนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วการประเมินนี่คือจบแค่ในห้องประชุมสัมภาษณ์เสร็จก็กลับบ้านเลยหรือเปล่าคะ
ยังครับยังไม่จบ ช่วงบ่ายนี่แหละครับ คือไฮไลท์เลย คือการลงพื้นที่จริง ดูให้เห็นกับตาไปเลย กรรมการก็จะเดินดูอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมต่างๆ ดูบรรยากาศในห้องเรียน แล้วก็อาจจะมีการเอ่อสุ่มสัมภาษณ์ครูหรือนักเรียนทั่วไปด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่กลุ่มแกนนำที่เตรียมไว้
การลงพื้นที่นี่เองสินะคะ ที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดว่าสิ่งที่นำเสนอไปตอนเช้ามันเกิดขึ้นจริงแค่ไหน
ถูกต้องครับ และที่สำคัญมากๆก็คือ การไปเยี่ยมชม ฐานการเรียนรู้ที่มีชีวิตชีวาที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละครับ คือไปดูเลยว่าตอนนักเรียนกำลังทำกิจกรรมอยู่เนี่ยเป็นยังไง เขาถอดบทเรียนจากสิ่งที่ทำตรงนั้นเลยยังไง มีการตรวจสอบเอกสารประกอบฐานด้วยนะครับ เช่น แผนการสอน บันทึกกิจกรรมต่างๆ
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นการประเมินที่เอ่อลงลึกแล้วก็รอบด้านมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย เน้นการปฏิบัติจริงสุด ๆ ไม่ใช่แค่ดูเอกสารสวย ๆ หรือฟัง present อย่างเดียวเลย
ใช่เลยครับ จุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดของกระบวนการนี้ คือมันไม่ได้วัดแค่ว่าท่องจำหลักปรัชญาได้ไหม แต่วัดว่าเข้าใจจริงไหม เอาไปใช้จริงในกิจกรรมต่างๆ ได้หรือเปล่า จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร หรือเป็นวิถีของโรงเรียนไปแล้ว แล้วยังมองไปถึงการเชื่อมโยงกับคนอื่นๆ ทั้งในและนอกโรงเรียนด้วยครับ
สรุปได้ว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการทำให้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ใช่แค่ป้ายสวย ๆ หรือคำในตำราเรียนนะคะ แต่ต้องเป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในทุกกิจกรรม ทุกความคิดทุกการกระทำของทุกคนในโรงเรียนจริง ๆ ตั้งแต่ผู้บริหารครู นักเรียนไปจนถึงชุมชนรอบข้างเลย
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย และการประเมินลักษณะเนี้ยมันยังสะท้อนด้วยว่า เขาให้ความสำคัญกับการบูรณาการมาก ๆ ทั้งเรื่องการเรียนรู้ การลงมือทำแล้วก็การสร้างคุณลักษณะนิสัยที่ดีต่างๆ เช่น ความพอเพียง ความมีเหตุผล หรือจิตสำนึกพลเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สอดคล้องกับเป้าหมายการศึกษาในภาพรวม แล้วก็เชื่อมโยงกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้วยครับ
อืม พอได้ฟังแนวทางการประเมินที่เน้นการปฏิบัติจริง แล้วก็รอบด้านแบบเนี้ยมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า เอ๊ะถ้าเราจะวัดผลความสำเร็จของการศึกษาในมิติอื่น ๆ ที่มันไม่ใช่แค่วิชาการหรือคะแนนสอบอย่างเดียว เราควรจะออกแบบการประเมินให้มันเชื่อมโยงกับการนำไปใช้ในชีวิตจริง แล้วก็มองเห็นพัฒนาการของเด็ก ๆ ในภาพรวมแบบนี้ได้บ้างไหมนะ แล้วจะทำยังไงก็น่าคิดต่อนะคะ